มึง กูหนาว
งั้นเรามาหาอะไรทำแก้หนาวกันไหม
อีเวน
ก็มึงบอกเองนี่ ว่าเดือนเนี้ยให้เป็นตัวของตัวเอง กูก็เป็นอยู่นี่ไง ไหน กูอยาก
ไม่ กูไม่เอา มึงเป็นใครเนี่ย คายเพื่อนกูออกมา เพื่อนกูไม่บ้ากามแบบนี้ ไป กูบอกว่าไม่ กูจะนอนแล้ว
มึงโกรธเหรอ
ก็มึงทำตัวน่าโกรธอะ
มึงเคยได้ยินเรื่องปีศาจสีเทาไหม ป๊ามึงสอนมึงผ่านพวงกุญแจเป็ดใช่ไหม ส่วนกูถูกสอนผ่านจากเรื่องเล่าของปีศาจสีเทา